มีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้จำนวนมาก คิดว่าการตื่นรู้คือการไปให้ไกลขึ้น แต่ความจริงคือการอินให้น้อยลง เมื่อเราเลิกเมาอารมณ์ และเรื่องเล่าในใจ โลกทั้งใบก็เปลี่ยน โดยไม่ต้องย้ายไปไหน บทความนี้ไม่พาเธอหนีชีวิตจากมิติกายภาพ แต่จะพาเธอกลับมาเห็นชีวิตอย่างที่มันเป็น และขอต้อนรับการกลับเข้าสู่พื้นที่แห่งความเข้าใจ และแสงสว่าง ในรายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล บันทึกการเดินทางผ่านประสบการณ์การตระหนักรู้ สำหรับเนื้อหาในวันนี้มีชื่อว่า Zero Point Living ตื่นรู้โดยไม่หนี Matrix Zero Point Living Awakening without escaping the Matrix เธอที่รัก จิตวิญญาณไม่ดับสูญ มันแค่เปลี่ยนพื้นที่หนึ่งไปสู่พื้นที่หนึ่ง ตรงนี้พูดถึงเฉพาะผู้มีจิตตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเท่านั้น ไม่ได้พูดถึงจิตวิญญาณที่ยังหลับไหลอยู่ ทำไมจิตวิญญาณถึงเปลี่ยนจากพื้นที่หนึ่งไปสู่พื้นที่หนึ่ง นั่นเพราะเปลี่ยนตามสนามความถี่และการตระหนักรู้ของดวงจิตนั้นๆ พลังงานไม่มีวันสูญหาย แอตมา จิตวิญญาณคือรูปแบบหนึ่งของการสั่นสะเทือนที่มีข้อมูลบรรจุอยู่ เมื่อเปลือกร่างกาย ภาชนะทางกายภาพในมิตินี้เสื่อมสลาย สิ่งที่เราเรียกว่าความตาย แท้จริงแล้วคือการเปลี่ยนสถานะหนึ่งไปสู่สถานะหนึ่ง state transition ของดวงจิต จากรูปธรรมไปสู่พลังงานที่ละเอียดขึ้น subtle energy ตรงนี้เฉพาะผู้มีจิตตื่นรู้ ความแตกต่างระหว่างการย้ายมิติและการวนลูปคือจุดที่สำคัญที่สุด เพราะจิตที่ยังหลับไหล sleeping souls เปรียบเสมือนดวงจิตที่ยังถูกโปรแกรมโดย Matrix ทางจิตวิญญาณ ให้วนเวียนอยู่ในลูปของการใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ แม้ทิ้งกายเนื้อแล้ว ดวงจิตจะเปลี่ยนพื้นที่จากกายภาพไป แต่ก็ยังย้ายไปอยู่ในมิติที่เป็น เงาสะท้อนของความกลัว ความยึดติด หรือความไม่รู้เดิมๆ ยังไม่พ้นจากกรงขังมิติเดิม พูดแบบบ้านๆ จิตที่ยังหลับคือ จิตที่เชื่อทุกความคิด อินกับทุกอารมณ์ ทุกเรื่องราว เรื่องเล่า ถูกอดีตลาก ถูกความกลัวสั่งงาน มันเลยวนซ้ำแบบนี้ ความคิด อารมณ์ เรื่องเล่า ตัวตน ลูปเดิม แต่ในส่วนจิตที่ตื่นรู้ Awakened Souls คือผู้ที่รู้เท่าทัน Matrix และวางอัตตาลงแล้ว ดวงจิตกลุ่มนี้จะมีอำนาจในการเลือก เมื่อเปลี่ยนพื้นที่ พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะถูกแรงเหวี่ยงของกรรมกระทำ แต่เปลี่ยนด้วยเจตนมที่สอดคล้องกับจักรวาล จิตที่ตื่น พูดแบบให้เข้าใจง่ายคือ จิตที่เริ่มเห็นว่า ความคิดไม่ใช่เรา อารมณ์ไม่ใช่เรา เรื่องราวไม่ใช่เรา มันเลยมีช่องว่างให้เลือก แทนที่จะโกรธ ระเบิด กลายเป็น โกรธ เห็น วาง เลือกใหม่ นี่แหละที่เรียกว่า sovereign will เราไม่ถูกชีวิตลาก แต่เริ่มขับเอง ทำไมถึงเปลี่ยนพื้นที่ กลไกแห่งความถี่และการตระหนักรู้ การเปลี่ยนพื้นที่ไม่ได้หมายถึงการเดินทางด้วยระยะทาง แต่คือการปรับจูนสถานี tuning frequency สนามความถี่ frequency field จิตวิญญาณมีลายเซ็นพลังงานของตัวเอง หากเราตื่นรู้ ความถี่ของเราจะสูงและละเอียดมาก high vibration ตามกฎของแรงดึงดูดและความสอดคล้อง จิตของเราจะถูกดึงดูดไปยังพื้นที่ หรือมิติที่มีความถี่เดียวกันทันที ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กฎเกณฑ์ทางกายภาพแบบเดิมทำอะไรเธอไม่ได้ ตรงนี้มันดูเหมือนพลังจักรวาล แต่ความหมายจริงคือ คุณภาพของสภาวะจิต เช่น ความกลัว เท่ากับจิตหด ความรัก เท่ากับจิตเปิด ความรู้ตัว เท่ากับจิตโปร่ง ถ้าจิตหด เท่ากับโลกดูแคบ ถ้าจิตเปิด เท่ากับโลกดูโล่ง มันไม่ใช่จักรวาลเปลี่ยน แต่มุมมองของเราเปลี่ยน นี่แหละคือ tuning frequency การตั้งคลื่นใจ
การตระหนักรู้คือตัวกำหนดพิกัด หากความถี่คือแรงขับเคลื่อน การตระหนักรู้คือตัวถอดรหัส ที่บอกว่าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Matrix อีกต่อไป เมื่อจิตตระหนักว่า ฉันคือความว่างที่สว่างไสว พื้นที่รอบข้างจะเปลี่ยนไปตามสภาวะจิตนั้นทันที การเคลื่อนที่ของจิตตื่นรู้คือการ quantum leap ดวงจิตไม่ได้เคลื่อนที่ผ่านกาลเวลา แต่ดวงจิตขยายออกจนครอบคลุมพื้นที่ใหม่ และถอนตัวออกจากพื้นที่เดิมที่ความถี่ไม่สอดคล้องกันอีกต่อไป นี่ไม่ใช่หนีชีวิต แต่เปลี่ยนวิธีอยู่กับชีวิต จากเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไปสู่เอาความรู้ตัวเป็นศูนย์กลาง มันเหมือนเปลี่ยนเลนความเร็วของจิต ไม่ใช่เปลี่ยนโลกเธอที่รัก การหลุดพ้นจาก Matrix ทางกายภาพเป็นเพียงด่านแรก แต่ดวงจิตยังคงต้องเผชิญกับ Matrix ทางจิตวิญญาณ ซึ่งมีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนกว่าหลายเท่า หัวใจคือคำเดียว รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ สังเกตความรู้สึกด้วยความเป็นกลาง ไม่ตัดสินสิ่งที่ผ่านเข้ามา จิตที่ตื่นเริ่มเห็นว่า ความคิดไม่เท่ากับเรา อารมณ์ไม่เท่ากับเรา เรื่องราวไม่เท่ากับเรา จึงเกิดช่องว่างในการเลือก นี่คือช่องว่างระหว่างแรงแรกก่อนเกิดปฏิกิริยาตอบสนอง Matrix ทางกายภาพ versus Matrix ทางจิตวิญญาณ การแยกแยะสองสิ่งนี้คือหัวใจของการตื่นรู้ที่แท้จริง แม้ในความเป็นจริงทั้งสองสิ่งนี้จะทำงานสอดคล้องเชื่อมโยงกันอยู่ก็ตาม แต่มันมีข้อแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด Physical Matrix Matrix ทางกายภาพ สามดี สี่ดี คือกรงขังของประสาทสัมผัส เวลา ระบบการเงิน โครงสร้างสังคม การเมือง ศาสนา และความเชื่อที่ถูกโปรแกรมมาอย่างยาวนาน รวมถึงตั้งแต่วิทยาศาสตร์กระแสหลัก ไปจนถึงประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือน เป็นเกมชีวิตภายนอก เมื่อเราตื่นรู้ตรงนี้ เราจะเลิกเป็นแบตเตอรี่ที่คอยป้อนพลังงานให้ระบบโลกวัตถุ ในส่วน spiritual matrix คือโครงข่ายแห่งแสง หรือระบบการเรียนรู้ของดวงจิตในระดับมิติที่สูงขึ้น มันประกอบด้วยต้นแบบจิตเดิมแท้ archetypes คือกับดักของคนดี หรือผู้แสวงหา เช่นการติดอยู่ในบทบาท Starseed การคิดว่าตัวเองตื่นรู้กว่าคนอื่น หรือการยึดติดว่าฉันต้องไปมิติที่ ห้า ตรงนี้โน้ตไว้สำคัญว่า แม้เธอจะเหาะได้หรือติดต่อสื่อสารกับมิติที่สูงกว่าได้ แต่นั่นอาจยังอยู่ใน spiritual matrix ซึ่งเป็นเกมการเรียนรู้อีกระดับหนึ่ง ที่จักรวาลออกแบบไว้ เป็นคนหลุดจากโลก แต่ยังไม่หลุดตัวตน แล้วทำไมถึงยังไม่ออกจาก Matrix ทางจิตวิญญาณ การที่จิตวิญญาณเปลี่ยนพื้นที่ shift จากมิติกายภาพ ไปสู่พื้นที่ที่สูงกว่า แต่ยังติดอยู่ใน Matrix ทางจิตวิญญาณ หากเรายังอยากเป็นคนพิเศษ หรืออยากหนีไปมิติที่สูงกว่า นั่นคืออีโก้รูปแบบใหม่ spiritual ego ที่ยังไม่หลุดพ้นจากระบบการปรุงแต่ง เพราะยังมีความปรารถนาเป็นเชื้อเพลิง ภายใต้กฎความสอดคล้อง law of correspondence จิตจะย้ายไปอยู่ในมิติที่สอดคล้องกับระดับการตระหนักรู้ หากจิตยังต้องการสัมผัสความรักระดับสากล หรือการสร้างสรรค์ในระดับมิติที่ ห้า คือคำตอบ จิตเขาก็จะไปปรากฏใน Matrix ของมิตินั้น เธอที่รัก ในมิติที่สูงขึ้น Matrix แม้มันจะดูสวยงาม สงบ และเต็มไปด้วยปัญญา แต่มันยังคงเป็นระบบการปรุงแต่งประเภทหนึ่ง จนกว่าดวงจิตจะเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียว Source โดยสมบูรณ์ แต่การหลุดพ้นที่แท้จริง The Ultimate Liberation คือการสลายอัตตาทางจิตวิญญาณ เป็นการรู้เท่าทันว่า ทั้งกายภาพและจิตวิญญาณ ล้วนเป็นการฉายแสงของจิต ตรงนี้ต้องเข้าใจว่า อัตตาไม่ได้มีไว้ให้ทำลาย เมื่อจิตวิญญาณตระหนักรู้ถึงระดับหนึ่ง ผู้ตื่นรู้จะวางอัตตาลง อัตตายังคงอยู่ แต่ไม่สามารถนำทางได้อีกต่อไป
เธอที่รัก อัตตาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็น interface ส่วนประสานงานที่จำเป็นสำหรับการดำรงอยู่ใน Matrix อัตตาในฐานะอุปกรณ์ tools ไม่ใช่เจ้านายในระดับมิติกายภาพ มันมีหน้าที่เป็นคอนเทนเนอร์ ภาชนะ ที่ช่วยให้จิตวิญญาณระบุตัวตน เพื่อทำการเรียนรู้บททดสอบได้ หากไม่มีอัตตาเลย ดวงจิตจะไม่มีจุดอ้างอิงในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เมื่อยังไม่ตื่น อัตตาคือนายเหนือหัว the driver ที่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความกลัว ความขาดแคลน และการเปรียบเทียบ เมื่อตื่นรู้ awakened อัตตาถูกเปลี่ยนหน้าที่มาเป็น เลขานุการหรือชุดเครื่องมือ อัตตายังอยู่เพื่อให้เรายังสื่อสารกับโลก รู้จักชื่อตัวเอง และทำหน้าที่ทางกายภาพได้ แต่อำนาจการตัดสินใจ Seat of Authority ได้ย้ายไปอยู่ที่จิตบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว Pure Consciousness การวางลง surrender ไม่ใช่การหายไป การสลายอัตตาไม่ได้หมายความว่าจะกลายเป็นอากาศธาตุที่ไม่มีตัวตน แต่หมายถึงการที่อัตตา โปร่งใส จนแสงของซอส สามารถส่องผ่านออกมาได้ โดยไม่มีการบิดเบือนต่างหาก ตรงนี้ไม่ใช่ไปอยู่ซอสนะ คือไม่มีอะไรที่ต้องพิสูจน์ ไม่มีอะไรที่ต้องเป็น ไม่มีอะไรที่ต้องหนี เหลือแค่การอยู่แบบรู้ตัวเฉยๆ อัตตาเลยเปลี่ยนจากเจ้านายเป็นเครื่องมือ เช่น ใช้ชื่อ ใช้บทบาท ใช้ภาษา ใช้บุคลิก แต่ไม่เชื่อว่ามันคือตัวจริง เหมือนมีดาบ อัตตาอยู่ในฝัก เรารู้ว่ามันมีอยู่ รู้วิธีใช้มันเมื่อจำเป็น เช่นการปกป้องอาณาเขตทางจิตวิญญาณ หรือการสื่อสารในสังคม แต่เราไม่ได้ถือดาบนั้นมาฟาดฟัน หรือนิยามว่า ฉันคือดาบเล่มนี้ เรารู้ว่าหน้ากาก อีโก้ คือสิ่งที่สวมใส่เพื่อเล่นละครใน Physical Matrix แต่ลึกๆเราก็รู้ดีว่า เราคือนักแสดง Soul ไม่ใช่หน้ากากนั้น ดังนั้น อัตตาไม่ได้หายไปไหน แต่มันหมดอำนาจในการสะกดจิตดวงจิตนั้นอีกต่อไป มันเปรียบเสมือนเงาที่เดินตามหลังเราครับ เงามีอยู่ แต่มันไม่เคยหันมาบอกให้ร่างกายเราเดินไปทางไหน มันแค่ถูกลดชั้นอำนาจ จากคนขับ Master เป็นเครื่องมือ Interface อัตตายังคงอยู่ แต่ไม่สามารถนำทางได้อีกต่อไป คือ key สำคัญของการใช้ชีวิตแบบ Zero Point Living คือการอยู่เหนือ Matrix โดยที่ยังเดิน ดำรงชีวิตอยู่ใน Matrix ได้อย่างมีความหมาย เป็นการอยู่ในโลก โดยไม่ถูกโลกดูด ทำงานก็ทำ รับผิดชอบหน้าที่ที่มีอยู่ แต่ข้างในไม่แบก ไม่อิน ไม่หลง ไม่สู้ ไม่หนี การหลุดพ้นจาก Matrix ทางจิตวิญญาณสูงสุด เท่ากับวางอัตตาทางจิตวิญญาณ นี่คือ Zero Point จริง ๆ ไม่ต้องเป็นผู้ตื่น ไม่ต้องเป็นครู ไม่ต้องเป็นแสง ไม่ต้องเหนือโลก ไม่ต้องข้ามจักรวาล ไม่ต้องเป็นผู้วิเศษ และไม่ต้องพิสูจน์อะไร ทำทุกอย่างแต่อินให้น้อย ไม่สู้ ไม่หนี ไม่แบกสนามพลังงาน ตื่นรู้แล้วยังใช้ชีวิตมนุษย์ได้ แต่ไม่มีอะไรในโลกสะกดจิตเราได้อีก และตื่นรู้แล้วไม่ต้องรีบไปมิติไหนหรอกครับ ไม่ต้องอัปเกรดมิติ แค่อัปเกรดสติ การเลิกทำตัวเป็นเหยื่อของความหมาย เลิกเมาอารมณ์ก่อน โลกก็เหมือนเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้ว มันคือการประกาศอิสรภาพจากการถูกจองจำโดย เรื่องเล่าทั้งปวงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าทางโลก หรือเรื่องเล่าทางธรรมใด ๆ ก็ตาม